มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตานะคะ ตอนนี้สำหรับประเด็นข่าวของนักแสดงสาว คะน้าริญญารัตน์เปิดใจผ่านรายการโหนกระแส หลังถูกไฮโซกำมะลอหลอก ซึ่งในรายการได้เปิดภาพของไฮโซกำมะลอที่ถ่ายภาพคู่กับดีเจเพชรจ้า และจินธรรมวัฒนะ เปิดโชว์ โดยทั้งสองคนชี้แจง เพชรจ้าบอกว่ามีภาพคู่กับเพชรจ้าในรายการจริง ก็เลยได้โฟนอิน เขาบอกว่า เขาเป็นเจ้าของวิสกี้แบรนด์หนึ่งนำเข้ามาจากแบรนด์ดัง ขึ้นต้นด้วยตัว M ยืนยันว่าไม่รู้จักเขานะครับ เขาถามว่ารับสักขวดไหม ผมบอกว่าทานอันนี้ไม่เป็นก็เลยไม่ได้อุดหนุนเขา เขาบอกว่าเขาจัดงานในวันนี้ ผมไม่เคยรู้จักเขาเลยครับ ตอนเช้าแท็กพลันยูโทรมาถามว่าไปถ่ายรูปกับใครผมก็งง เปิดโหนกระแสดู พอเปิดมาใครวะเนี่ยผมงงเลยจำได้ว่าไปที่ร้านผมจริงแต่ว่าไม่รู้จักกัน ด้านจินเองบอกว่ารู้จัก คะน้าเป็นคนถ่ายภาพวันนั้นไปงานกับคุณอาแถวสินธรเขานั่งโต๊ะข้างๆเรา เราก็แนะนำตัวกันเขาก็เปิดเหล้าเลี้ยงแล้วก็ชวนมาต่ออีกร้านหนึ่งร้านประจำผมกับอา วันนั้นไม่ได้บอกว่าเขาเป็นใคร ผมเองไม่ได้ถามเขา เขาบอกเขาทำธุรกิจส่งออก เขาบอกว่าคะน้าเรียก10 ล้าน เพื่อที่จะกลับไปคืนดีกัน ผมก็เลยบอกว่าจะโอนทำไม แค่นี้ละครับ แต่ผมก็ไปก็มีงานปกติก็เลยชนแก้วกับเขา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ